ตั้งใจมา อ่า ชุมนุมในครั้งนี้เพื่อต้องการ อะไรบ้างครับในจุดยืนในครั้งเนี้ยครับ
ต้องการ ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับเพราะว่ามีความชอบธรรมในการที่จะเป็นรัฐบาลต่อไปที่จะบริหารประเทศแล้ว ครับทั้งเรื่องคอร์รัปชัน ทั้งเรื่องการบริหารประเทศที่ผิดพลาดหลายๆอย่างครับไม่ไหวครับ ต้องไปแล้วครับ
ครับผม แล้วพี่
เรื่องครับครับ
อ่าฮะ แล้วพี่คิดว่าการปฏิรูปของการเลือกตั้งมันดียังไงครับมันเป็นยังไงบ้างครับในความคิดพี่อะฮะที่เข้าใจ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสิ่งที่เราต้องการคือว่าการปฏิรูปคือต้องการให้นักการเมืองที่เข้ามาเนี่ย มีคุณภาพไม่ต้องการให้กลุ่มเก่าเข้ามา เราทราบแล้วว่าถ้าเกิดเลือกตั้งตอนนี้เนี่ยกลุ่มเดิมก็มาอีก โกงเหมือนเดิมอีกไม่มีดีขึ้นครับเราไม่อยากมาเดินอย่างนี้อีกแล้วเราต้องการสิ่งที่มันดีขึ้นกว่านี้ ครับ
แล้วมีผลกระทบกับเราไหมครับเราเป็นคนกรุงเทพแบบว่า
มีครับมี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 
เรื่องการเดินทาง
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
แล้วเราแก้ไขปัญหาเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ก็ใช้รถสาธารณะ
เอา
ครับ ครับอย่างเดียวครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ต้องการจะมา
ไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยคิดว่ามีประชาชนจะ
แสดงจุดยืนในครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดผู้ท่านนะครับมีความ
ที่เป็นผู้นำในการที่จะ
ไม่เห็นด้วยกับทางรัฐบาล
ต่อสู้
และเห็นว่าทางกกปสเนี่ย
ตอนนี้ผมคิดว่าประชาชนรู้สึกว่า
ทำถูกต้องและคิดว่าสามารถที่จะช่วยเหลือให้ประเทศชาติเนี่ย
ท่านเป็นเขา ที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่แทน ก็เลยมีศรัทธา
อยู่รอด ให้ประเทศชาติเนี่ยมีความพัฒนาในสิ่งที่
เหงรังแกหลายเรื่องก็ยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึก
ทัดเทียมจากประเทศเพิ่มขึ้น หรือว่าต้องการให้ประเทศชาติเนี่ย
อยากจะมีส่วนร่วมมากขึ้น
ไม่ตกอยู่ในข้อการครอบงำของระบบทักษิณต่อไปมาแล้วครับ